สวัสดีค่ะแม่ครูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าว่าแต่เสียงปูบ่ได้ยินเด้อเสียงแม่ครูก็สิบ่ได้ยินคือกัน
แม่ครูต้องพยายามจากหน่อยครับเมื่อเพื่อ
ค่ะ
FC เฮาต้อง
เพื่อ FC ว่าค่ะ
ครับเพื่อ FC
เก็บข้อบ่เศร้าจักเที่ยเนาะค่ะ ค่ะเลขหลักเพิ่นเนาะค่ะเลขหลักก็คือยังอยู่เหมือนเดิมเนาะค่ะเด่นที่ศูนย์เนาะค่ะแต่ก็บ่รู้ว่าที่ศูนย์ใด ก็สิมีใน4ตัวเนาะค่ะมี0มี3มี5มี8เนาะค่ะ พอเลข4ตัวนี่ก็มาจากเลขขันเนาะค่ะเลข4ตัวได้มา5 7 9 0เนาะค่ะ เลขตัวนี้เนาะค่ะสามารถวิ่งไปได้เนาะค่ะเฮาบ่จำเป็นเอาแต่ในวงก็ได้เด้อค่ะคือจังหวัดที่แล้วเนาะค่ะงวดที่แล้วมันเข้าอยู่ที่58เนาะค่ะเข้าอยู่58มันอาจจะเป็น50ก็ได้07ก็ได้เนาะค่ะให้วิ่งกอดข้ออยู่ในนี่4ตัวเนี่ยค่ะ ค่ะแล้วก็จะมีเลขขันเนาะค่ะที่เฮาได้มาตัวนี้เนาะค่ะเพื่อ จะได้ฮู้ว่า ตัวเลขเนาะค่ะตัวเลขที่ ปูเพิ่นไห้มานี่ไห้มา ลักษณะจังไดเนาะค่ะเฮามามึงเลขขันเนาะค่ะเลขขันก็สิเป็นตัวนี้ล่ะค่ะแต่ว่าสิให้มึงลักษณะเลขขันมามันเป็นจังไดเนาะค่ะ อันนี้คือเป็นเลขหลัก ที่เลขหลักเพิ่นให้มาเนาะค่ะตัวขีดตัวนี้เป็นขีดเลขหลักเนาะค่ะ อันนี้ก็ยังตัดอยู่เหมือนเดิมก็คือ2เนาะค่ะ2ขาดเพิ่นว่าจังสี่เนาะค่ะ2ไม่มีเนาะค่ะ4นี่สามารถมาได้แต่บ่แห้งแต่สำหรับ แม่ครู่ตัดออกเนาะค่ะ
สองตัดนี่ทั้งบนทั้งล่างบ่ครับแม่ครู
แม่นค่ะถ้า ตัวเลขเนาะค่ะตัวเลขที่ปูบอกว่าบ่มานี่ก็คือไม่ <coughs> บ่เห็นเลยเห็นไหมค่ะบ่ว่าล่างหรือบนเนาะค่ะ
อื ม
ที่ผ่านมาเด้นี่อันนี้แม่ครู่เปรียบเทียบที่ผ่านมาเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะกับเพิ่นก็บอกว่าตัดล่างตัดบนคือเฮาเนาะค่ะคือว่าเพิ่นว่าไม่มาเอาไปท่วงน้ำเนาะค่ะปกติแล้วค่ะว่าท่วงน้ำแล้วก็คือบ่เห็นเลยเนาะค่ะแม่ตะล่างและบนเนาะค่ะแม่ตะเลข3ตัวเนาะค่ะเป็นหลักร้อยก็บ่เห็นเนาะค่ะค่ะเพิ่นว่าเอาไปท่วงน้ำนี่คือเป็นเลขขันเนาะค่ะ
ครับ ครับ
<coughs> อยู่ในนี่เพิ่นไหมึงเนาะค่ะอยู่ในนี่ล่ะที่เป็นเลขหลักเนาะ ค่ะ เลข2ตัวเนาะค่ะเลข2ตัวที่เป็นคู่กัน2ตัวเนาะค่ะ จะอยู่ในนี่อยู่ในที่เพิ่นวงไว้เนาะค่ะอยู่ในวงไว้ จะเป็น76บ61บหรือว่า97บเนาะค่ะ97นี่ก็คือเห็นแล้วเนาะค่ะก็จะมี76เนาะค่ะ761นี่เนาะค่ะที่เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวให้ปู่ไปดูก่อนเนาะค่ะอันนี้คือแม่ครู่จะได้เห็นให้หูว่าตอนนี้เลข2ตัวเนาะค่ะอยู่ในระหว่าง57 61แล้วก็76เนาะค่ะ อ๋อเลข3คู่นี่ปู่เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวปู่สิไปมึงมาให้ว่าตัวใดมาแห้งเนาะค่ะ
อืม
คือจังเลข19เนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะงวดที่แล้วเนาะค่ะเดี๋ยวแม่ครู่สิให้มึง คือ มันก็ดีอย่างหนึ่งคือมันป้องกันที่ว่าก็บ่ได้ไปเอาเลขไผมาเพราะ FC เห็นแม่ครู่ ไปทำคลิปมองหันมองนี้เนาะค่ะจะว่าแม่ครู่ไปเอาตัวเลขของผู้อื่นมาเนาะค่ะก็นี่นะคะ อันนี้คือเป็นเลขขันส่วนมากเด้อค่ะเลขของปู่ดำ เพิ่นจะบอกในขันที่ลูกศิษย์แต่งให้เนาะค่ะ และเพิ่นก็จะบอกว่าเดี๋ยวปู่จะมา สิมาบอกระวัง6กับ9เนาะค่ะแต่หนึ่งยืนโตแล้วเพิ่นวางสิเนาะ
อ๋อครับ
ให้ระวัง6กับ9ที่เพิ่นขีดไว้ให้เลยได้อค่ะขีดไว้ให้อันใดเป็นซี่เพิ่นก็ตัดทิมให้เห็นบ่คะ ค่ะเพิ่นจะตัดทิมให้เนาะคืออันนี้คือของงวดที่แล้วเนาะค่ะ
ครับ
งวดนี้เพิ่นบอกคือกันค่ะบอกไว้คือกัน ค่ะบอกไว้คือกันระหว่าง67 61 71แล้วก็75นี่เนาะค่ะคือบนวงไว้ระหว่าง79นี่มันก็มีอยู่แล้วในเลข4ตัวเนาะค่ะคือมันเป็น5เนาะค่ะ มันเป็น579เนาะค่ะ0อยู่ข้างบนเนาะค่ะแสดงว่า79นี่คือมันจับคู่ให้เฮามาแล้วเนาะค่ะมันจะเหลือแต่76แล้วก็61เนาะค่ะแล้วก็58
57หรือ 58 57
โอเค 557ขอโทษค่ะ57นี่กับ61 76เนาะค่ะ วัน เดี๋ยว แม่ครู่บ่แน่ใจว่ามื้อนี้มันเป็นวันพระแล้วเนาะค่ะว่าเพิ่นจะมาบอกอีกบ่เพิ่นจะบอกลักษณะจังใดเนาะค่ะถ้าจังใดเดี๋ยวมื้ออื่น แม่ครู่จะมาบอกอีกรอบนึงเนาะค่ะว่าเพิ่นจะขึ้นลักตัวใดเนาะค่ะถ้าเพิ่นยังบ่ทันได้มาบอกก็รอไปอีกสักมื้อสองมื้อก็คงจะได้เลข2ตัวเนาะค่ะใจเย็นๆมันจะได้ตัวตรงๆเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวปู่ไปจำศีลก่อนเดี๋ยวปู่มาบอกเนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นคร่าวๆไว้ให้เฮาก็คือตัวนี้เนาะค่ะอันนี้คือเป็นเลขขันนะคะเป็นเลขธนบัตรเนาะค่ะเป็นเลขธนบัตรที่ลูกศิษย์จะแต่งให้ปู่เนาะค่ะปู่เพิ่นก็จะวงให้ทันทีเนาะค่ะลายมือนี้ไม่ใช่ลายมือแม่ครูเนาะค่ะนี่ก็คือเป็นการันตีได้อีกอย่างหนึ่งคือเฮาบ่ได้ไปเอาตัวเลขไผคือ วันที่เรา ส่งเนาะค่ะวันที่เฮ็ดพิธีเฮ็ดหยังก็สิให้ลูกศิษย์เป็นผู้เขียนเนาะค่ะนี่ก็คือเป็น DNA ที่เพิ่นเขียนไว้ให้เนาะค่ะทุกรอบทุกครั้งเนาะค่ะที่เฮ็ดพิธีขึ้นมาเนาะค่ะเฮ็ดพิธีขึ้นมาเพิ่นสิให้ เลข4ตัว เลขลักเนาะค่ะเลขเด่นเนาะค่ะก็อยู่ในขัน ล้วนๆเนาะค่ะส่วนเลข2ตัวเนาะค่ะก็จะอยู่ในขันอีกคือกันอันนี้เพิ่นจับไว้ให้เนาะค่ะ เลข3คู่นี่เพิ่นก็ยังบอกเนาะค่ะก็ยังบอกว่าเดี๋ยวให้ปู่ไปดูก่อนนะ ปู่แน่ใจตัวไหนที่ว่าเด่นๆปู่ไปเมืองเกินว่าเขาคุยกันอีหยังเนาะค่ะว่าเขาคุยกันอีหยังลาสีให้มาบอกอีกรอบนึงว่าให้ FC มั่นใจโลดค่ะมั่นใจโลดว่าเลข2ตัวมันจะอยู่ใน3คู่นี่แหละค่ะอยู่ใน3คู่รับรองคงจะบ่เปลี่ยนแปลงอีหยังเนาะแต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นสิมาบอกขอไปจำศีลก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวสิมาบอกอีกรอบนึงเนาะค่ะ
ครับ
เลขสี่ตัวนี่กอดข้อกันได้เนาะครับแม่ครู
ค่ะ อันนี้คืออันนี้บ่แม่นเลข4ตัวเด้อค่ะเลขคู่เนาะค่ะเลขคู่ที่เพิ่นให้2ตัวแบบนี้ไหมค่ะไอ้ที่แม่ครู่บอกเนาะค่ะเดี๋ยวสิให้มึง สิให้มึงเป็นตัวอย่างเนาะค่ะเนาะ อันนี้ไหมค่ะนี่เลข2ตัวแบบนี้ไหมค่ะที่เพิ่นเฮ็ดไว้ให้เนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้มั่นใจว่าคู่ใดเนาะค่ะรอบที่แล้วเพิ่นก็บอกว่า6กับ9มันตัวเดียวกัน1มันมาแรงแล้วเดี๋ยวเพิ่นสิจับมาให้มึงว่า6กับ9ตัวใดมาเพิ่นก็มาเขียนให้เฮา2คู่แล้วเพิ่นก็ขีดเส้นใต้
ครับ ครับ
ให้เลยเนาะค่ะก็คือรอบนี้คือกันคือเพิ่นเฮ็ดไว้ให้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าเหลือแค่ว่าเพิ่นสิเอาตัวใดเด่นให้เฮาจังซี่แหมค่ะแต่ยัง
ครับ คือเพิ่นสิจับคู่ตัวใดให้เฮาครับรอเพิ่นรอปูเพิ่นจับคู่ให้
ค่ะเพิ่นสิจะ รออีกรอบนึงก่อนค่ะ เลข4ตัวก็จะเป็นตัวนี้เนาะค่ะ ก็อยู่ในขันคือเก่าค่ะอยู่ในขันคือเก่าเลข4ตัวเนาะค่ะเลข4ตัวก็เพิ่นก็จะว่องให้เฮาคือ079เนาะค่ะ เลขของปู่ดำให้ระวังอย่างเดียวเนาะค่ะให้ระวังอย่างเดียวคือ9กับ6ตัวเดียวกันเด้อค่ะนี่จำไว้ ว่า9กับ6ตัวเดียวกันเท่านั้นเนาะค่ะ
ครับ
ตัวอื่นเนาะค่ะตัวอื่นนี่แล้วแต่ FC สิไปแปลเอาเด้อค่ะส่วนมาก FC สิแปลเลข7เป็นเลข1เนาะค่ะซึ่งเพิ่นก็เคยมีโชคมีลาภมาได้ถือ3ตัวตรงก็มีเนาะค่ะที่เพิ่นแปลออก
คือ FC แปลเอง
เฮ็ดเป็น แมนค่ะตอนที่เลขออก618เนาะค่ะ
ครับ
ตอนนั้นก็คือเพิ่นได้3ตัวเนาะค่ะเพิ่นกับ แชทมาให้มึงเนาะค่ะเพิ่นก็ได้เนาะค่ะ
ครับ
เลขของปู่ดำเนาะค่ะเลขของปู่ดำถ้าบ่เข่าอยู่ในนี่เนาะค่ะบ่เข่าอยู่ในนี่จะเป็นเลข2ตัวที่เพิ่นเขียนข้างล่างทันทีเนาะค่ะแต่ว่างวดที่แล้วเฮาได้เทิงเลข4ตัวได้เทิง2ตัวเนาะค่ะเลข4ตัวมันก็จะเข้า58เนาะค่ะแล้วก็เลขข้างล่างได้19เนาะค่ะ
ครับ ครับ ครับก็เลยเป็นแจ็คพอตไปเลย
ค่ะกับแจ็คพอตก็คือ
ทั้งบนทั้งล่าง
ได้ล่างบนเนาะค่ะรอบนี้ ศูนย์สวยที่สุดมันจะเป็นศูนย์หยังเนาะค่ะที่เรารู้เขาเห็นอยู่แล้ว09 07 05เนาะค่ะ0กับ3อยู่ข้าง อยู่ทั้งหน้าเด้อค่ะบ่แม่นอยู่ทั้งหลังแหละเด้อค่ะก็ซอยจำซอยไม่คู่จำเลยเด้อเดี๋ยวไม่คู่จำผิดเนาะค่ะเพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นว่า8กับ2ไม่มาด้วยกันเนาะค่ะ8กับ2สิอยู่ทั้งหลังเนาะค่ะแต่อันนี้0กับ3อยู่ทั้งหน้าแต่บัดนี้เพิ่นบ่ได้บอกเด้อค่ะเพราะว่าลูกศิษย์บ่ได้ถามว่า0กับ3มาด้วยกันได้ไหมจังเสียนแม่ค่ะแต่ว่ารอบที่แล้วก็บ่ได้ถามเนี่ยค่ะเพิ่นบอกเองเลยว่า2กับ8บ่มานำกันเนาะค่ะแต่ว่ารอบนี้ เพิ่นบ่ได้บอกเนาะค่ะบ่ได้บอกว่า
ครับครับ
0กับ3สิมานำกันได้บ่จังซี่เห็นไหมค่ะ ค่ะก็ลองเอาไปพิจารณามึงสำหรับตัวเลขของปู่ดำเนาะค่ะ
ครับ
แม่ครู่ก็เป็นเพียงแนวทางให้เนาะค่ะค่ะมากกระจัดเนาะค่ะค่ะ เจ็บจัดฟาดเพิ่มโหลดเด้อค่ะค่ะ
ครับ
แม่ครู่ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจเพราะว่าของไปเปิดดวงแล้วก็ ไปอัพขันมาใหม่ขอบคู่มาใหม่เนาะค่ะอย่างงวดที่แล้วแม่ครู่ก็เว้าได้เต็มปากเต็มคำว่างวดนี้แม่ครู่มั่นใจเนาะค่ะแล้วก็ พอปล่อยตัวเลขตัวนี้ไปแล้วเนาะค่ะปล่อยตัวเลขตัวนี้ไปแล้วเนาะค่ะก็ให้ทางทีมงานเนาะค่ะ จะมี พองพารวยเนาะค่ะใจบุญพาโชคเนาะค่ะแล้วก็คนมีโชคเนาะค่ะคำพาพาโชคเนาะค่ะแล้วก็
พิมพาโชค
พิมพ์พาโชคเนาะค่ะแล้วก็จะมี
บุญ
บุญนำโชคนะคะบุญพารวยบุญพาโชคเนาะค่ะให้ไปแล้วเนาะค่ะให้ไปแล้วให้ตัวนี้
พระโชค
ได้ออกไปแล้วคลิปหนึ่งเนาะค่ะแม่ครู่ได้ฝัน ว่าแม่ครู่น่ะได้ฟ้อนอ้อมบ้านเลยแม่ค่ะแล้วก็คนในหมู่บ้านฟ้อนแม่ค่ะฟ้อนอ้อม หน้าที่ของแม่ครู่ค่ะได้ฟ้อนเนาะค่ะค่ะได้ฟ้อนว่าได้แห่อีหยังนี่แม่ครู่มั่นใจได้ค่ะว่าเลขมันเข้าแล้วจึงเสียนแม่ค่ะ
เข้าแล้ว
ค่ะเข้าแล้วเพราะว่าได้รับบวงสรวงกันแหละแม่ค่ะ
เอาบาทนี่
ค่ะก็เลยมีความมั่นใจอย่างงวดที่แล้วนี่คือกันงวดที่แล้วเนาะค่ะก็ได้บอกใจบุญว่าได้ฟ้อนเนาะค่ะได้ฟ้อน
งวดที่แล้วไม่คู่กับฝันได้ฟ้อนคือกันบ่ครับ
แม่นค่ะได้บอกใจบุญอยู่ค่ะว่า
อ๋อ
อันแม่ครู่มั่นใจเด้ใจบุญเพราะว่าอันได้ฟ้อนรำบวงสรวงแล้วแม่เฮาเตรียมตัว
ครับ ครับ
ถ้ารำบวงสรวงโลดได้เว้ากันอยู่ค่ะ
เราได้ไปร่ำอีหลีซ้ำ
ก็เลยฝันเป็นจริงก็ได้
ก็เลย แม่น
แม่น
ไปล่ำ
ค่ะค่ะ
รอบนี้ก็ขอให้ฝันเป็นจริงอีกครับแม่ครู
ค่ะไปร่ำอีก
แม่นค่ะ กะให้ลองเอาไปพิจารณามึงเนาะค่ะกะลองจับใบจักใบสองใบก่อนเนาะค่ะจับใบจักใบสองใบก่อนแต่ว่า79กับ76เป็นตัวเดียวกันเด้อค่ะเลขของปู่ดำมีตัวเดียวเนาะค่ะมีตัวเดียวที่
ครับ
จะสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้เนาะค่ะคือ9กับ6ตัวเดียวกันเท่านั้น
ซึ่งปู่ดำย้ำไว้
เมนค่ะ
ครับอ๋อ
ทุกคลิปถ้ามีเก้าเนาะค่ะถ้ามีเก้าหรือมีหกแม่ครูก็จะบอกแบบนี้ตลอดเนาะค่ะ
ครับครับ
คือ มันจะสามารถกลับหัวได้เนาะค่ะตัวอื่นจะบ่แปรค่ะ
ครับ
ค่ะ
ย้อนหลังเบิ่งได้ ครับทุกคลิปครับ
ค่ะ
อืม